สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นหยังแม่ตู้คือเฮ็ดผมทรงนี้วะติ ทุกคนน่ะเครียดอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไหนจะแล่นกับงานในบริษัทที่มันยุ่งๆ แล้วกะอาจสิบ่มีเวลาพักผ่อน หรือว่าอันใดก็แล้วแต่เนาะ แต่ก็เว้ากันไปแล้วว่า ขอให้ทุกคนจัดสรรปันส่วนเวลาให้ดีๆ ก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นอันใดมันก็ขึ้นอยู่นำโตเฮาแหละ อย่าไปป่วงนำแม่ตู้เนาะ แม่ตู้ลาวก็ม่วนบ้าบอคอแตก บ่อยากให้ทุกคนได้เครียด ถ้าเฮ็ดอันใดแล้วทุกคนหัวเราะ ทุกคนมีรอยยิ้ม แม่ตู้อยากเฮ็ดจ้ะ เป็นหยังจั่งเฮ็ดผมทรงนี้ เพราะว่าพ่อลุง พ่อตู้น่ะ พ่อตู้แหม ลาวละแซวแม่ตู้ว่า เธอสวยมากเลยนะ พะนะ คือมองจากด้านหลังพะนะ อ้าว มึงนี่ <laughs> เธอมองจากด้านหลังเธอสวยมากเลย <laughs> โอ้โห ประชดแม่ตู้บ่ จริงๆ มันก็โอเคเนาะ เฮาก็ยอมรับความจริงว่าหนังหน้าเฮามันเป็นแบบนี้ คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเนาะ มันก็คืออาจ มันก็อาจสิเป็น คือพ่อตู้เพิ่นเว้าเนาะ อันนี้คือว่าเป็นแซวกันระหว่างสามีภรรยา ระหว่างผัวเมียนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็หยอกเอินกันมั่ง อันแม่ตู้ก็เลยว่า เธอก็หล่อคือกันล่ะ หล่อแบบฝนตกแล้วก็ไฟดับ ห่างจาก 200 เมตรจากฉัน ถึงจะมองทางหน้าเธอก็หล่อในบรรยากาศที่สลัวๆ พะนะ เป็นหยังจั่งมาเฮ็ดทรงนี้ หลายสิบปีก่อนอีกแล้ว 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ แม่ตู้นี่ลาวสิมามักเว้าเรื่องเก่าๆ หลังๆ ผ่านมาน่ะเนาะ ให้มันได้หัวม่วนกันน่ะเนาะ กะแม่ตู้ก็ไปสมัครงานอยู่บริษัทรถแห่งหนึ่งแถวแถวสำโรง ไปนำกันสี่ห้าคน แล้วกะไปบริษัทเนี่ย คือว่าบ่มีผู้ใดได้ใบสมัคร หมายถึงว่าไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะกรอกใบสมัคร เพราะอะไร ส่วนสูงบ่ถึงพะนะ มีแม่ตู้คนเดียวที่จะได้กรอกใบสมัคร เพราะว่าแม่ตู้สูง 172 อันนี้คือไปสมัครบริษัทรถนะคะ จริงๆ แล้วคนที่ตัวที่บ่สูงถึงเกณฑ์เนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่อื่นก็ได้ อาจจะเป็นแม่บ้านหรือนู่นนี่นั่นก็ได้เนาะ แต่เพียงว่าตอนที่แม่ตู้ไปสมัครน่ะ ตำแหน่งนั้นยังไม่ว่าง เขาต้องการตำแหน่งที่ว่าต้องเอาส่วนสูง อาจจะไปเฮ็ดนำเครื่องอิหยังจักอย่างเนาะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วที่นี่ ถ้าสมัครก็ได้ สมัครได้ผู้เดียวเด้ สมัครได้แต่แม่ตู้ผู้เดียวที่มีสิทธิ์กรอกใบสมัคร เพิ่นว่า ก็เลย อ่ะ เพื่อนเราไป เพื่อนเราไม่ได้ เพื่อนเราไม่ได้สมัคร แม่ตู้ก็เลยกลับมาบ่ได้สมัครกันจักคน ตกสรุปแล้วว่าไม่สมัครกันเลยสักคน แล้วคราวนี้มันก็จะผ่านข้ามสะพานน่ะเนาะ ถนนสะพานลอยสักแห่ง สำโรงที่สะพานลอยเยอะอยู่นะ แถวแถวสะพานลอยก็สิมีวานิพก ออกมาแล้วนะ เห็นเพิ่นนั่งร้องเพลงกันน่ะเนาะ พวกที่เพิ่นผู้พิการทางสายตา หรือว่าอื่นๆ ผู้พิการทางหู ทางมือนู่นนี่นั่น เพิ่นก็สิมาฮ้องเพลง ก็เพิ่นมาขอเงินจั่งซี้ เฮาก็บ่ว่าเนาะ เฮาสิให้ก็ได้ เฮาบ่ให้เพิ่นก็บ่ได้ว่าอันใด แม่ตู้ก็มาย่างผ่าน มีขอทานคนหนึ่งหรือว่าคนวณิพกผู้พิการน่ะหรือว่าเพิ่นบ่เต็มก็บ่จักแหมเพิ่นเบิ่งมาแม่ตู้แล้วก็บอกว่าไม่สวยเลยพะนะ ก็เลย <laughs> ขนาดคนป่วงก็ว่าแม่ตู้บ่สวย <laughs> เออเอาที่สบายใจโลด <laughs> แต่แม่ตู้ก็บ่ได้เครียดดอกนะออกจะขำมากกว่าเนาะคนเฮามันก็อยู่กับความเป็นจริงอะแม่ตู้ก็นึกหัวหัวหมู่มันไปมันก็พากันหัวหัวหัวก็ว่าไม่สวยเลยพะนะ <laughs> แม่ตู้ไม่สวยเลยว่าซั่นมันซี้แล้วก็ว่าไม่สวย <laughs> โอ้ยเนาะเว้าม่วนๆกับพี่น้องเนาะมันในเมื่อมันบ่สวยก็เลยปิดเลยทรงนี้ล่ะสวยสุดละ <laughs> ม่วนๆเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องเครียดบ่ต้องคิดอิหยังหลายดอกเนาะเพราะว่าทุกมื้อนี้เฮานี่มันเครียดกันอยู่แล้วเครียดกับบริษัทที่เรากำลังทำกันอยู่ จริงๆแล้วก็พวกเรานั่นแหละเครียดกันไปเองอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่แม่ตู้อยากจะโสเหล่ในฐานะแม่ตู้เป็นคนครัว เนาะคนทำกับข้าวคนทำอาหาร แม่ตู้อยากมีคำถามว่าทุกคนเนี่ย อิ่มน้อยอิ่มหลายน่ะอิ่มกันส่ำใดหมายถึงกินอาหารอิ่มขนาดไหนถึงจะเรียกว่าอิ่ม ภาษาลาวนำภาษาพื้นท้องถิ่นนำภาษาไทยนำเนาะเพราะว่าก็รวมๆกันไป แม่ตู้ก็เลยอยากรู้ว่า อิ่มขนาดไหนถึงจะเรียกว่าอิ่มสำหรับแต่ละคนเนาะเขียนไว้ทางล่างในเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่ตู้ก็สิมา สำหรับอิ่มสำหรับแม่ตู้เนี่ยนะ คือกลืนไม่ลง เนาะเป็นคนที่เจริญอาหารมากด้วยอันนี้ก็นะบ่ได้ใครอยู่ในช่วงคีโตก็สิ control เนาะ หมายถึงว่าถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงคีโตของแม่ตู้นี่ถ้าอิ่มของแม่ตู้นี่แบบคุ้งข้อเลยนะเป็นคนที่เจริญอาหารน่ะกินหยังก็แซ่บนะมื้อนึงเกิดขึ้นมาถ้าแม่ตู้บ่สำบายนี่ถ้ากินอิหยังบ่ได้คือแม่ตู้บ่สำบายสิฮู้เจ้าของเลยว่า ถ้ากินบ่ได้คือบ่สำบาย เนาะก็เลยอยากจะฮู้ว่าแต่ละคนอิ่มขนาดไหนสมมุติไปถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าโรงงานหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนี่ย เวลาปกติแม่ตู้จะกิน2ชามนี่คือจะอิ่มของแม่ตู้ นะถ้าบ่กิน2ชามก็จะเอาข้าวมานำสั่งก๋วยเตี๋ยวมา1ชามแล้วก็เอาข้าวมากินนำก๋วยเตี๋ยวมันจั่งจะอิ่มหรือถ้าบ่กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวก็ต้องไปหากินแนวใหม่กินหมากใหม่กินขนมหวานจังซี่นะซั้นมันจะบ่อิ่มนะพูดถึงว่าความอิ่มในสถานะที่เราจะจ่ายได้แต่ช่วงไหนที่เฮาจ่ายบ่ได้ก็อิ่มตามสถานะของเฮานะสมมุติมีอยู่5บาทแล้วก็อิ่มแค่5บาทแต่วันไหนที่เรามีสัก100อะขออิ่มใหญ่ๆหน่อยตามสถานะของการอิ่มเนาะทุกคนถ้าได้ยินที่แม่ตู่ถามหรือว่าเข้าใจหรือว่าอยากจะแชร์อีหยังก็เขียนไว้ทางล่างเลยเด้อค่ะว่าทุกคนอิ่มขนาดไหนแม่ตู่อยากฮู้คักๆแม่ตู่บ่อิ่มดอกแต่ว่าเซาเอาซื่อๆ เดี๋ยวจะมาพ้อกันใหม่เนาะขอไล่สาระมาเรื่อยๆแล้วแม่ตู่นี่ถึงจะอยู่ในครัว <laughs> เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวย <laughs> เข้าใจไผบ่สวยก็สร้างสวยผู้เดียวกูก็ได้กูบ่งึด